ถ้าคุณเดินแล้วรู้สึกเจ็บขา หยุดก่อน แล้วฟังให้ดี อาการปวดแบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติ แต่มันคือสัญญาณเตือนว่ากล้ามเนื้อของคุณกำลังขาดพลังงานที่ถูกต้อง แต่ข่าวดีคือมีทางแก้ แค่อาหาร 4 อย่างที่ได้รับการรับรองจากงานวิจัย ช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาที่เสื่อมตามวัย ลดอาการปวดได้อย่างเป็นธรรมชาติ กินง่าย ราคาไม่แพง และได้ผลเร็ว และอาหารอย่างสุดท้ายในรายการนี้ คนสูงวัยจำนวนมากกินผิดวิธี ซึ่งทำให้เสียโอกาสในการรักษาการเคลื่อนไหวของตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย ถึงเวลาเปลี่ยนสิ่งนั้นเสียที คุณเคยรู้สึกไหมว่า ขาเริ่มล้าเร็ว เจ็บ หรือเป็นตะคริวง่าย แค่เดินรอบบ้านยังรู้สึกไม่ไหว หนึ่งในสาเหตุสำคัญก็คือ การไหลเวียนเลือดไม่ดี และหนึ่งในของขวัญจากธรรมชาติ อาหารชนิดที่ 1 บีทรูทช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดที่ขาได้อย่างรวดเร็ว อย่าดูถูกเจ้าผักสีม่วงหน้าตาธรรมดานี้ เพราะบีทรูทคือหนึ่งในอาหารจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ในการช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปยังบริเวณขา โดยเฉพาะในผู้สูงอายุ เหตุผลก็เพราะบีทรูทอุดมไปด้วยไนเตรตจากธรรมชาติ ซึ่งร่างกายจะเปลี่ยนเป็นก๊าซไนตริกออกไซด์ มีคุณสมบัติช่วยขยายหลอดเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น กล้ามเนื้อขาได้รับออกซิเจนมากขึ้น แล้วทำไมเรื่องนี้ถึงสำคัญ เพราะเมื่อกล้ามเนื้อไม่ได้รับออกซิเจนเพียงพอ จะเกิดอาการล้าเร็ว ปวดแสบที่น่องหรือต้นขา ซึ่งนั่นคือสัญญาณว่าเลือดไปเลี้ยงไม่พอ แต่เมื่อเลือดไหลดี กล้ามเนื้อก็ทำงานได้ดีขึ้น เจ็บน้อยลง ฟื้นตัวเร็วขึ้น มีงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Applied Physiology พบว่าการดื่มน้ำบีทรูทช่วยให้ผู้สูงวัยที่มีภาวะหลอดเลือดตีบที่ขา สามารถเดินได้นานขึ้น เจ็บขาน้อยลง งานวิจัยอีกชิ้นจากมหาวิทยาลัยเวิร์กเฟรดพบว่า น้ำบีทรูทช่วยเพิ่มการลำเลียงออกซิเจนไปยังกล้ามเนื้อได้มากถึง 20% แม้ในผู้สูงวัยที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเลยก็ตาม และไม่ได้มีดีแค่เรื่องออกซิเจนเท่านั้น บีทรูทยังมีสารต้านการอักเสบตามธรรมชาติที่ชื่อว่า บีไทลิน ช่วยลดการอักเสบเรื้อรังในกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นตัวการทำลายเส้นใยกล้ามเนื้อเมื่ออายุมากขึ้น อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนไม่รู้ก็คือ บีทรูทยังช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วย ซึ่งช่วยปกป้องหลอดเลือด และทำให้เลือดไหลเวียนได้อย่างราบรื่นไปถึงขาและเท้า คุณสามารถทานบีทรูทได้หลายวิธี อบแล้วราดน้ำมันมะกอกเล็กน้อย ขูดใส่ในสลัด หรือปั่นเป็นสมูทตี้ แต่ถ้าจะให้สะดวกและได้ประโยชน์สูงสุด แนะนำเป็นน้ำบีทรูท แค่วันละแก้วเล็กๆ ก็สามารถช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดได้ภายใน1 สัปดาห์ ลุงจรัญอายุ 71 ปี อดีตพนักงานไปรษณีย์ ที่เคยต้องเดินทั้งวันตอนทำงาน แต่หลังเกษียณ เดินแค่ใกล้ๆก็เริ่มเจ็บขาแล้ว ลูกสาวของลุงอ่านเจอเรื่องบีทรูทและซื้อน้ำบีทรูทจากร้านสุขภาพมาให้ลอง ไม่ถึง10 วัน ลุงบอกว่า ขารู้สึกเบาขึ้น เหมือนมีแรงกลับมาอีกครั้ง เดินได้นานขึ้นโดยไม่ต้องนั่งพักเลย ตั้งแต่นั้นมา บีทรูทกลายเป็นของประจำบ้านของลุงไปเลย อาหารชนิดที่2 ปลาแซลมอน บรรเทาอาการอักเสบ เพื่อขาที่ไม่ปวด ถ้าคุณรู้สึกเมื่อยขา ขาหนักหรือกล้ามเนื้อปวดล้า แม้แค่ทำกิจกรรมเล็กๆ อย่ามองข้ามอาการเหล่านั้น มันอาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังขาดพลังงานที่เหมาะสม และในขณะที่บีทรูทเป็นหนึ่งในทางออกจากธรรมชาติที่เรียบง่าย อีกสาเหตุสำคัญที่ซ่อนอยู่และกระตุ้นความปวดโดยเงียบๆก็คือ การอักเสบเรื้อรังในกล้ามเนื้อ ถึงแม้คุณอาจไม่เห็นอาการบวมหรือรอยแดงชัดเจน แต่ในระดับเล็กๆ กล้ามเนื้อของคุณกำลังเกิดการอักเสบ ซึ่งค่อยๆทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง ฟื้นตัวช้าลง และรู้สึกปวดอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ปลาแซลมอน ซึ่งอุดมด้วยโอเมก้า 3 กลายเป็นหนึ่งในอาหารที่ดีที่สุดสำหรับผู้สูงวัย ที่ต้องการลดอาการปวดขาและฟื้นฟูความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ คุณอาจเคยได้ยินว่าปลาแซลมอนดีต่อหัวใจ แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ มันดีต่อขาไม่แพ้กันเลย ปลาแซลมอนอุดมไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า 3 2 ชนิดสำคัญ คือ EPA และ DHA ซึ่งได้รับการพิสูจน์ทางคลินิกแล้วว่าช่วยลดการอักเสบในข้อต่อ กล้ามเนื้อและหลอดเลือด งานวิจัยสำคัญที่ตีพิมพ์ในวารสารคลินิกเวชศาสตร์ไขมัน พบว่า ผู้สูงอายุที่บริโภคโอเมก้า 3 ในปริมาณมาก มีอาการปวดกล้ามเนื้อและข้อต่อน้อยลงอย่างชัดเจน อีกหนึ่งการศึกษาจากวารสารอเมริกันด้านโภชนาการทางคลินิก ระบุว่าโอเมก้า 3 ยังช่วยเพิ่มกระบวนการสร้างโปรตีนในกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นกระบวนการที่ร่างกายใช้ในการซ่อมแซม และเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลังใช้งาน พูดง่ายๆ ก็คือ เมื่อคุณกินแซลมอนร่างกายจะฟื้นตัวได้เร็วขึ้น ข้อต่อยืดหยุ่นขึ้น ไม่ตึง หรือแข็ง และเหนื่อยล้า หลังเดินน้อยลงมาก แต่ยังไม่หมดเท่านั้น ปลาแซลมอนยังเป็นแหล่งที่ดีของวิตามินดี ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อความแข็งแรงของขาและมวลกระดูก มีการวิจัยพบว่าผู้สูงวัยกว่า 50% มีภาวะขาดวิตามินดี ซึ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อการล้ม กระดูกหัก และกล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยตรง การกินแซลมอนเพียงสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง สามารถให้สารอาหารที่จำเป็นเหล่านี้แก่ร่างกาย เพื่อลดการอักเสบ เสริมความแข็งแรงของกระดูก และกล้ามเนื้อขา และยังช่วยเรื่องการทรงตัวและการเคลื่อนไหวโดยรวม คุณยายมาลาวัย 69 ปี ที่เคยเล่าว่าเธอหลีกเลี่ยงการเดินเล่นกับครอบครัว เพราะเข่าปวดมาก หมอแนะนำให้เปลี่ยนจากเนื้อแดงมาเป็นแซลมอนแบบธรรมชาติแทน เพียง 3 สัปดาห์หลังเริ่มเปลี่ยนอาหาร เธอบอกว่าขาบวมน้อยลงฟื้นตัวเร็วขึ้น และพูดด้วยรอยยิ้มว่ายายเดินแซงหลานชายได้แล้ว สำหรับใครที่ไม่ชอบรสชาติปลา ก็สามารถลองแซลมอนกระป๋องแบบธรรมชาติ หรือใส่ในสลัดก็ได้ อาหารชนิดที่ 3 ผักโขม ฟื้นฟูกล้ามเนื้อขาในผู้สูงวัย สำหรับใครที่ไม่ชอบปลา ยังมีทางเลือกอย่าง น้ำมันปลา หรืออาหารเสริมโอเมก้า 3 จากสาหร่าย แค่ทานสม่ำเสมอ ร่างกายก็จะได้รับสารต้านการอักเสบอย่างต่อเนื่อง แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงในขา และการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน ถ้าคุณมีอาการปวดตื้อๆ ทุกครั้งหลังเดินซื้อของ หรือเดินเล่นตอนเช้า แซลมอนอาจเป็นยาแก้ปวดที่อร่อยที่สุดที่คุณยังไม่เคยลอง แต่นอกจากโอเมก้า 3 กล้ามเนื้อของคุณยังต้องการแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญในการทำให้กล้ามเนื้อหดตัว ยกตัว และทรงตัวได้ และรู้ไหมว่าอาหารที่อุดมไปด้วยแมกนีเซียมชนิดหนึ่ง อาจอยู่ในตู้เย็นของคุณแล้ว นั่นคือ ผักโขม ผักโขมไม่ใช่แค่เครื่องเคียงในสลัด แต่เป็นพลังเสริมกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะสำหรับผู้สูงวัย เพราะถ้าร่างกายขาดแมกนีเซียม กล้ามเนื้อจะหดตัวได้ไม่ดี เกิดตะคริว เหนื่อยง่าย กระตุก และทรงตัวยาก งานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสารนิวเทรียนพบว่า ผู้สูงวัยที่ได้รับแมกนีเซียมน้อย จะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะบริเวณขา และอีกงานวิจัยจากวารสารสมาคมผู้สูงอายุแห่งอเมริกา ระบุว่าผู้สูงวัยที่มีแมกนีเซียมเพียงพอ เดินได้ดีขึ้น ล้มน้อยลง และทนต่อการเดินได้นานขึ้น แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด ผักโขมยังอุดมไปด้วย โพแทสเซียมที่ช่วยป้องกันตะคริวและช่วยให้กล้ามเนื้อฟื้นตัว ธาตุเหล็กที่ช่วยลำเลียงออกซิเจนในเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ และไนเตรตธรรมชาติเหมือนในบีทรูทที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังขาที่อ่อนล้า แปลว่า ผักโขมไม่ใช่แค่ลดอาการปวด แต่ยังช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อ เพิ่มพลังงาน และเสริมความมั่นคงเวลาเดิน ขึ้นบันได หรือยืนนานๆ ลุงวิเชียรอดีตช่างซ่อมเครื่องยนต์วัย 73 ปี เคยพูดว่า ไม่คิดเลยว่าใบเขียวๆแบบนี้จะช่วยให้ผมเดินได้ดีขึ้น เขามักมีปัญหาน่องตึง เข่าอ่อน โดยเฉพาะหลังเดินเล่นตอนเช้า ตามคำแนะนำของนักกายภาพบำบัด ลุงเริ่มใส่ผักโขมลงในไข่เจียวตอนเช้า และปั่นรวมในสมูทตี้กับกล้วยและนมอัลมอนด์ แค่2 สัปดาห์ เขารู้สึกว่าตะคริวน้อยลง ครบ1 เดือน เดินได้ไกลขึ้น เหนื่อยน้อยลง แถมเริ่มออกกำลังกายด้วยแรงต้านเบาๆได้ โดยไม่ปวดกล้ามเนื้อหลังทำเสร็จเลย ผักโขมเขาว่ากลายเป็นน้ำมันเครื่องสำหรับร่างกายยามเช้าไปแล้ว และสิ่งที่ดีที่สุดคือ ผักโขมใส่ง่ายมาก แค่กำมือเดียวก็ใส่ได้หลากหลายเมนู จะโยนใส่ในซุป ผัดกับกระเทียมน้ำมันมะกอก หรือปั่นในสมูทตี้ก็ได้ประโยชน์เต็มๆ อาหารชนิดที่ 4 กล้วย ความผิดพลาดเงียบๆ ที่ผู้สูงวัยหลายคนมองข้าม กล้วย ผลไม้ที่พบได้แทบทุกบ้าน เนื้อนุ่ม ย่อยง่าย รสหวานธรรมชาติ และเหมาะกับผู้สูงวัย แต่รู้ไหมว่า หลายคนกินกล้วย ผิดวิธี โดยไม่รู้ตัว และมันอาจเป็นตัวการเงียบที่ทำให้อาการปวดขาแย่ลงแทนที่จะดีขึ้น มาดูกันว่าเพราะอะไร กล้วยเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อว่าอุดมไปด้วยโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญต่อการหดตัวของกล้ามเนื้อ ช่วยป้องกันตะคริว และรักษาสมดุลของของเหลวในเซลล์ หากคุณเดินแล้วเป็นตะคริว หรือรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตึงเจ็บบ่อย มีโอกาสสูงว่าคุณกำลังขาดโพแทสเซียม แต่โพแทสเซียมไม่ได้ทำงานตัวเดียว สิ่งที่หลายคนไม่รู้ก็คือ กล้วยแม้จะมีโพแทสเซียมสูง แต่กลับมีแมกนีเซียมต่ำ และหากร่างกายขาดแมกนีเซียม โพแทสเซียมก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เปรียบเหมือนมีน้ำมัน แต่ไม่มีเครื่องยนต์นั่นเอง จากข้อมูลของสถาบันสุขภาพแห่งชาติของสหรัฐ ผู้สูงวัยมักมีความเสี่ยงต่อภาวะไม่สมดุลของเกลือแร่ในร่างกาย โดยเฉพาะถ้าใช้ยาขับปัสสาวะ ยาควบคุมความดันหรือมีปัญหาเรื่องไต นั่นคือเหตุผลว่า การกินแค่กล้วยอย่างเดียว โดยไม่จับคู่กับอาหารที่มีแมกนีเซียมสูง เช่น ถั่ว หรือ ผักใบเขียว อาจไม่เพียงพอที่จะช่วยบรรเทาอาการปวดขาได้จริง แถมถ้าคุณกินกล้วยเปล่าๆตอนท้องว่าง อาจทำให้เกิดอาการน้ำตาลตกได้ด้วย เพราะแม้กล้วยจะดีต่อสุขภาพ แต่ก็อยู่ในกลุ่มอาหารที่มีค่าดัชนีน้ำตาลสูง ซึ่งหมายถึงน้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นเร็ว แล้วตกลงอย่างรวดเร็ว ทำให้รู้สึกหมดแรง โดยเฉพาะที่ขา แต่ข่าวดีคือมีวิธีแก้ที่ง่ายมาก แค่จับคู่กล้วยกับอาหารที่เหมาะสม คุณก็สามารถเปลี่ยนกล้วยให้กลายเป็นแหล่งพลังงานที่ดีต่อได้ทันที ตัวอย่างเมนูที่แนะนำ กล้วยและถั่วอัลมอนด์1กำมือ กล้วยและโยเกิร์ตกรีก กล้วยและเนยถั่วบนขนมปังโฮลเกรน การจับคู่นี้จะช่วย ชะลอการดูดซึมน้ำตาล ปรับสมดุลเกลือแร่ เติมพลังงานให้กล้ามเนื้อขาแบบที่ร่างกายใช้ได้จริง ส่งผลให้ตะคริวน้อยลง ปวดไม่น้อยลง และรู้สึกล้าได้น้อยลง มีงานวิจัยจากวารสารสรีรวิทยาแห่งอเมริกาที่พบว่า นักกีฬาที่กินอาหารที่มีโพแทสเซียม ควบคู่กับแมกนีเซียมและโปรตีน สามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นเป็นตะคริวน้อยลง และกล้ามเนื้อทำงานประสานกันได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งผลลัพธ์เหล่านี้ใช้ได้กับผู้สูงวัยเช่นกัน ป้าก้อย อายุ 67 ปี ความจำดี พูดจาเฉียบคมแต่ต้องทรมานกับตะคริวที่น่องทุกคืน แม้จะกินกล้วยก่อนนอนเป็นประจำ แต่ก็ยังตื่นมาพร้อมความปวดอยู่ดี คุณหมอแนะนำให้ลองกินกล้วยคู่กับเนยอัลมอนด์และโรยผักงอบเชยเล็กน้อย เพียง2 สัปดาห์ อาการตะคริวหายไป ป้าคิดว่ากินถูกแล้ว ป้าก้อย เธอกล่าว สุดท้าย แค่ขาดคู่ที่ใช่ ให้กับกล้วยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งเลิกกินกล้วย แค่กินให้ถูกวิธี หลีกเลี่ยงกล้วยที่งอมเกินไป เพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งเร็ว เลือกกล้วยที่เหลืองแน่น ผลยังแน่นอยู่ แล้วจับคู่กับโปรตีน ไฟเบอร์ และแมกนีเซียม เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือด และดูแลกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เพราะเมื่อกินให้ถูก กล้วยจะไม่ใช่แค่ของว่างธรรมดา แต่มันจะกลายเป็นเครื่องมือลับ เพื่อขาที่แข็งแรง พลังงานที่มี และการเคลื่อนไหวที่ไม่เจ็บปวด และครั้งต่อไป ถ้าขาคุณเริ่มปวดหลังเดินเล็กน้อย ลองถามตัวเองว่า เช้านี้ฉันกินอะไรไปหรือยัง บางทีนิสัยยามเช้าข้อหนึ่งที่คุณทำอยู่ทุกวัน อาจเป็นสิ่งที่กำลังทำให้ปัญหานั้นแย่ลงกว่าเดิมก็ได้ หยุดก่อน อย่าเพิ่งโทษว่าเป็นเพราะอายุ อย่าฝืนเดินต่อทั้งที่ปวด เพราะตอนนี้คุณรู้แล้วว่า ร่างกายกำลังส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ขาของคุณไม่ได้ล้มเหลว มันแค่ต้องการสิ่งที่ใช่ เพื่อกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง และคำตอบนั้นไม่ได้อยู่ในขวดยา คลินิก หรือใบสั่งแพทย์ แต่อาจอยู่ใกล้ตัวคุณกว่าที่คิด นั่นคือในครัวของคุณเอง บีทรูทที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนดี แซลมอนที่ลดการอักเสบ ผักโขมที่เสริมพลังกล้ามเนื้อ และกล้วย เมื่อกินให้ถูกวิธีก็เป็นเชื้อเพลิงให้ร่างกายฟื้นตัวได้ ทั้งหมดนี้คือการตัดสินใจเล็กๆ แต่ละข้อคือก้าวเล็กๆ ที่นำคุณไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าอิสระในการเคลื่อนไหว โดยไม่มีความลังเล ไม่มีความปวด และไม่มีความกลัว ถ้าคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้คนที่คุณรัก และกดติดตามช่องเกษียณสุขใจ เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีที่เข้าใจผู้สูงวัยอย่างแท้จริง เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำทุกวัน ขอให้คุณมีสุขภาพแข็งแรงทุกวัน และใช้ชีวิตหลังเกษียณอย่างมีพลังและรอยยิ้ม